กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็น ที่ถูกนำมารีเมคสร้างใหม่เป็นเวอร์ชันณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเนื้อหาของเรื่องเนี่ยหลายๆคนคงจะได้เคยรับรู้มาเพราะว่าเป็นเวอร์ชันละครมาแล้วมากมายหลายเวอร์ชันเลย วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวและพูดถึงความแตกต่างระหว่างละครกับภาพยนตร์ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับเนื้อหาของเรื่องคร่าวๆผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกแล้วนะครับผมอาจจะมีสปอยบ้างเล็กน้อยในช่วงที่ไปวิเคราะห์หรือรีวิวแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้สปอยแบบเต็มๆนะครับเนื่องจากตัวของภาพยนตร์เนี่ยกำลังเข้าฉายอยู่นั่นเองภาพยนตร์เรื่องนี้ผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมอาจจะชอบมากกว่าคนอื่นเพราะหลายๆคนเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เป็นบทละครที่ค่อนข้างจะเชยถูกหยิบยกมาสร้างใหม่มีกระแสคอมเมนต์ที่ว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชันละครแต่ความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วผมค่อนข้างจะแตกต่างจากหลายๆคนที่มองว่าพล็อตมันธรรมดานะครับแน่นอนเลยว่าเรื่องนี้พล็อตเรื่องมันค่อนข้างจะธรรมดาเพราะเป็นพล็อตที่เวอร์ชันเก่าเนี่ยก็คือตัวของผีคุณอาลั่นทมเนี่ยต้องมาแก้แค้นชีพกับรสสุคนที่หักหลังเธอเดี๋ยวไปพูดถึงสิ่งที่ผมชอบกันก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมผมถึงให้คะแนนถึง เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับเนื่องด้วยจากภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแม้ว่าจะถ่ายทำและดำเนินเรื่องกันไปอย่างธรรมดาแต่ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยพยายามทำให้เราค่อยๆรับรู้และอินไปกับตัวละครแม้ว่าในช่วงแรกๆและการเดินเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะช้าและจะไม่ค่อยมีอะไรในช่วงเริ่มต้นนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะเล่าในตอนที่พวกเขาก่อนจะเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านหลังนั้นนั่นเองช่วงปูเรื่องในช่วงแรกๆอาจจะยังไม่น่าสนใจนะครับเนื่องด้วยจะพูดถึงว่าคู่รักเนี่ยอย่างชีพกับรสสุคนพวกเขานั้นเหมือนเริ่มรักกันใหม่ๆหลังจากที่ลั่นทมนั้นเสียชีวิตนะครับมันเลยทำให้รู้ว่าตัวละครสองตัวนี้เนี่ยพอมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเขาจะเป็นยังไงจากที่รักกันมากๆพอเจอเรื่องราวสุดสยองขวัญเนี่ยมันทำให้เขานั้นเปลี่ยนไปกันแค่ไหนมูดเรื่องโทนเรื่องดูน่าสนใจนะครับอย่างที่บอกไปแม้ว่ามันจะดำเนินเรื่องช้าในช่วงแรกๆและเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ตัวหนังเนี่ยก็เสิร์ฟความสยองขวัญให้อย่างต่อเนื่องผีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนนะคิดหรอกครับเพราะว่าหนังผีปัจจุบันไม่มีหนังผีเรื่องไหนที่น่ากลัวอีกแล้วเมื่อทุกคนนั้นเติบโตขึ้นมาในยุคนี้นะครับหนังผีสมัยใหม่เนี่ยถ้าเทียบความหลอนความระทึกก็คงจะสู้หนังผีสมัยเก่าๆไม่ได้เพราะว่าผีณปัจจุบันทุกคนก็อาจจะไม่กลัวแล้วก็ได้นะครับรวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครเคยฟังบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับผู้กำกับเนี่ยต้องการให้พี่นนท์วรนุชนะครับยังเป็นผีที่ยังมีความสวยอยู่นั่นเองก็เลยไม่ได้แต่งให้มันน่ากลัวไปกว่านี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการแสดงของนักแสดงทั้งสามคนนะครับผมถือว่าต่างคนเนี่ยต่างได้โชว์ฝีมือในแต่ละรูปแบบมากๆแต่แอบเสียดายตรงที่พี่นุ่นวรนุชนะครับใน part ที่เธอนั้นยังมีชีวิตเนี่ยออกมาเพียงแค่เล็กๆน้อยๆและที่เหลือเนี่ยก็โผล่มาเป็นผีแบบช็อตๆเลยนะครับสิ่งที่เราได้เห็นมากที่สุดเนี่ยคือการแสดงของก้อยอรัชพรนะครับในบทรสสุคนเพราะว่ารสสุคนเนี่ยจะเป็นคนที่ถูกกระทำมากที่สุดในเรื่องนี้เลยจะได้เห็นการหนีตายของรสสุคน มากๆเลยในเรื่องนี้นั่นเอง ส่วนพี่แก๊ปธนเวชนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่แทบจะไม่ได้เจอผีคุณนายลั่นทมเลย เพราะว่าเขาเหมือนแบบเป็น character ที่ไม่เห็นไม่เชื่อไม่มีหรอก แต่ตัวเองก็โดน คือตัวหนังเนี่ยแม้ว่าจะถูกถ่ายทำในมุมมองของรสสุคนที่ถูกกระทำแต่ผมกลับอินกับตัวละครของชีพมากๆเลยนะครับ มันเหมือนว่าการที่เนื้อเรื่องเนี่ยให้พวกเขาทั้งสองคนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน มันเหมือนหนังเอาชีวิตรอดเนี่ยว่าเขาจะรอดไปยังไงหนึ่งร้อยวันนั้น มีความอึดอัดมีความหงุดหงิดพอผมดูจบแล้วเนี่ยผมยังรู้สึกอินกับหนังมันอยู่เลยนะครับคือไม่รู้ทำไมนะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงบิวในช่วงท้ายเนี่ยที่ผีโผล่มาเยอะๆนะครับผมมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีความหลอนมันมีความระทึกอยู่ในช่วงที่รสสุคนเนี่ยพยายามจะหนีเอาตัวรอดจากผีคุณนายลั่นทมนะครับแต่คนที่ถูกกระทำสุดท้ายเลยก็คือชีพเนี่ยแม้ว่าตอนแรกๆเขาจะไม่ได้เจออะไรเลยนะเหมือนพอดูจบแล้วมันยัง move on ไม่ได้เลยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวหนังเนี่ยถ่ายทำทำให้ตัวของเราเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยมันก็เลยทำให้มีความเครียดสะสมหลังจากการดูหนังเรื่องนี้ด้วยเออแต่ผมเคยเป็นแบบนี้หลังจากที่ดูเรื่องวิมานหนามนะคือวิมานหนามมันมีความเครียดจากความประสาทของคนที่แย่งชิงกันไงอันนี้เป็นความเครียดของคนที่ต้องหนีผีที่ต้องอยู่กับศพอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนตัวของพี่นุ่นวรนุชนะครับผมที่โผล่ออกมาเป็นผีเนี่ยสิ่งที่ผมสังเกตเลยตัวหนังเนี่ยพยายามทำก็คือจะใช้กล้องนะครับผ่านมุมมองของผีคุณนายลั่นทมเวลาจะเคลื่อนไปทางโน้นไปทางนี้ซึ่งมันเหมือนเราเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่และเราสายตาของเราเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่กำลังเดินไปเรื่อยๆคล้ายๆพวกเกมทั่วไปนะครับที่ใช้กล้องแทนตัวละครก็คือเราเนี่ยค่อยๆเดินไปเรื่อยๆผีมันก็จะโฉบฉาบโฉบฉาบไปเรื่อยๆนะครับมุมมองมันคล้ายๆกับผีเป็นโดรนน่ะเฉียวไปทางโน้นเฉียวไปทางนี้คือตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเออผีมันกำลังเข้ามาแล้วนะผีอยู่ตรงไหนผ่านจากมุมกล้องต่างๆนั่นเองตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะครับนี่เป็นข้อดีทั้งหมดนะครับผมที่ผมพอจะจำได้และชื่นชอบในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างที่ผมได้บอกไว้ผมให้คะแนนเยอะเพราะว่าผมดูแล้วมันก็อินนะแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างจะเป็นพล็อตที่เราอาจจะเคยดูมาแล้วก็ตามแต่ดูแล้วมันก็ยังคงอินอยู่นะครับผมต่างจากเวอร์ชันละครที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเฉยๆมีความน่ากลัวอยู่ก็จริงแต่ว่าผมกลับชอบภาพยนตร์มากกว่าแฮะอาจจะเป็นเพราะว่าการตีความที่มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปพูดถึงข้อเสียที่ผมไม่ชอบกันบ้างดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกในช่วงเริ่มต้นนะครับผมคือมีการเดินเรื่องค่อนข้างช้าไปเรื่อยๆดูไม่ค่อยจะเหมือนจะมีอะไรแล้วก็ตัวหนังเนี่ยผมว่ามีอะไรให้เล่นได้อีกเยอะแต่กลับไม่หยิบยกอะไรขึ้นมาเล่นแล้วก็โฟกัสไปที่ตัวละครหลักทั้งสามตัวจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยมีการพูดถึงหมอผีในหมู่บ้านแห่งนั้นด้วยนะครับแต่โผล่มาแล้วก็ถูกชีพเนี่ยเอาปืนไล่ยิงแล้วก็หายไปเลยคืออยากจะเห็นการปราบผีของหมอผีสักหน่อยแม้ว่าพล็อตมันจะอาจดูเหมือนสมัยก่อนแต่ว่าหมอผีสมัยนี้ก็อาจจะมีวิชาที่มันแบบดุเดือดแต่ยังไม่ทันได้โชว์ฝีมืออะไรเลยนะครับผมก็ถูกคุณชีพเนี่ยเอาปืนไล่ยิงออกจากบ้านไปก็แค่นั้นคือมันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้นะครับผมจริงๆอยากให้ตัวหนังเนี่ยใส่อะไรมาเพิ่มมากกว่าพล็อตเดิมของละครและยิ่งมีการตัดนู่นตัดนี่ออกไปแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ การโฟกัสเนี่ยมันอยู่ที่สามนักแสดงหลักซึ่งหลักๆแล้วก็จะเป็นก้อยอรัชพรนั่นเองที่เป็นตัวละครที่จะถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ที่บ้านหลังนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้ว่าตัวหนังจะใช้ช่วงเวลาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นปีที่ย้อนไปจากปัจจุบันนะครับผมแต่คำพูดหรือว่าพ็อปบางพ็อปเนี่ยมันยังรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่าขนาดนั้นมันก็ยังสมัยใหม่อยู่ดีคำพูดบางคำพูดนะครับผมมันยังเป็นคำพูดของคนสมัยใหม่อยู่และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไปดูเนี่ยในช่วงแรกๆการสนทนาระหว่างรสสุคนกับชีพเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกของคนที่อิจฉาคนมันรักกันหรือเปล่าก็คือเขาจะอ้อนกันตลอดเวลารสสุคนเนี่ยจะพูดพี่ชีพขาพี่ชีพคะพี่ชีพขาชีพก็รถขารถคะคืออย่างเงี้ยแรกๆเนี่ยคือแบบรู้สึกมันน่ารำคาญมากคือจะอ้อนอะไรกันขนาดนั้นแต่เราก็พอเข้าใจนะเพราะว่าตัวละครเนี่ยเพิ่งจะเคยได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันครั้งแรกหลังจากที่แอบกินกันมานานแล้วนะครับผมตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันจะเรียกอีกแล้วขาอีกแล้วมากันเป็นพันขาแล้วมั้งแต่หลังจากนั้นพอเรื่องราวมันเริ่มเข้มข้นมันก็จะไม่มีไอ้คำพวกนี้แล้วเพราะว่าตัวละครมันเริ่มตีกันแล้วนั่นเองนะครับนั่นแหละครับผมสิ่งที่น่าเสียดายก็คือผมคิดว่าตัวหนังเนี่ยแม้ว่าจะถูกตัดทอนให้เหลือเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันก็สามารถมีอะไรให้มันเล่นได้มากกว่านี้แต่จริงๆแล้วผมก็ค่อนข้างจะชื่นชอบนะครับผมก็ให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ อาจจะแตกต่างจากทุกคนที่ทุกคนนั้นไม่ได้ชอบหรือชอบกว่าผมก็ให้คะแนนกันเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับส่วนใหญ่ที่ผมไปดูเนี่ยลูกๆหลานๆนะครับผมจะพาผู้สูงอายุเนี่ยเข้าไปในโรงภาพยนตร์อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอีกเรื่องหนึ่งที่คนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนที่มีอายุมากๆได้กลับเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์อีกครั้งซึ่งคนดูค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องนี้คาดหวังรายได้ว่าอาจจะได้หลายสิบล้านหรือทะลุร้อยล้านเลยก็อาจจะเป็นได้นะเพราะว่าถือว่าเป็นการกระตุ้นให้คนเนี่ยกลับไปดูภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองแต่เสียอย่างหนึ่งก็คือพอหลายๆคนที่ไม่ได้เข้าโรงหนังนานๆเนี่ยแล้วกลับมาเข้าโรงหนังก็มีการพูดคุยกันในโรงอีกซึ่งในรอบที่ผมไปดูก็รู้สึกว่าเออมีแอบรำคาญอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าทุกคนจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กันบ้างไหมเดี๋ยวไปขอวิเคราะห์นะครับผมพูดถึงความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันละครกับภาพยนตร์กันหน่อยละกันทุกคนก็คงจะรู้ว่าละครเนี่ยมีหลายสิบ อี พี มากๆแต่ว่าพอมาเป็นภาพยนตร์เนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงและตัวละครลดเหลือเพียงแค่สามคนหลักๆนะครับหมอผีก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรด้วยแต่มีตัวละครหนึ่งนะครับผมที่โผล่มาผมก็ไม่รู้ว่าตัวละครนี้จะใช่อุสาหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอุสานี่ก็มีศักดิ์เป็นหลานของคุณนายลั่นทมได้เพราะว่าเป็นหลานของสามีเก่าแต่ว่าในตัวเรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงอดีตของคุณนายลั่นทมนะคือเปิดมาคือมารักกับชีพเลยแต่ว่าตอนที่คุณนายลั่นทมเสียเนี่ยมีตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับแต่ไม่ได้เรียกว่าคุณน้านะแต่เรียกว่าพี่ลั่นทมได้ฝากพินัยกรรมเอาไว้แล้วก็ร้องไห้ซึ่งอาจจะเป็นญาติพี่น้องของลั่นทมที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ทนายความก็ยังมีบทอยู่ด้วยในช่วงแรกๆนะครับซึ่งก็มาแค่ฉากเดียวนั่นแหละคือคุณน้าลั่นทมเนี่ยก็จะมีญาติอยู่แค่นั้นนะครับส่วนชีพเนี่ยก็มาใน character ที่เป็นพนักงานของโรงงานของคุณน้าลั่นทมแล้วก็มาแต่งงานกันส่วนความแตกต่างของ รสสุคนนะครับก็เห็นได้ชัดว่ารสสุคนเนี่ยเป็นพนักงานในบริษัทก่อนจะมาเล่นชู้กับชีพซึ่งถ้าในเวอร์ชันเก่านะครับผมรสสุคนเนี่ยจะเป็นหลานของป้าแม่บ้านในบ้านนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยรสสุคนมาเป็นพนักงานและตัวของเธอก็ได้มีการสนทนาโทรศัพท์กับแม่ของเธอด้วยว่าตัวพล็อตเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าครอบครัวของเธอเนี่ยลำบากนะและรสสุคนเนี่ยก็คาดหวังว่าจะได้คนอย่างชีพเนี่ยมาแต่งงานมาเลี้ยงดูเธอให้ทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยสุขสบายขึ้นนั่นเองก็เลยเข้าเงื่อนไขของพินัยกรรมว่าให้พวกเขาเนี่ยถ้าอยากได้ทุกอย่างก็ต้องอยู่กับศพของคุณนายลั่นทมเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งร้อยวันส่วนมีความแตกต่างเรื่องของการฆาตกรรมคุณนายลั่นทมนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้โหดร้ายเหมือนในเวอร์ชันละครที่เป็นคนวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณนายลั่นทมตายก็จะมีความแตกต่างกันซึ่งตัวนี้ผมไม่ขอ spoil มากกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาได้มีการเปลี่ยนพล็อตไปเนาะแต่คุณนายลั่นทมเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับชีพด้วยในเหตุการณ์นั้นนะครับหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าคุณนายลั่นทมจะเป็นโรคประหลาดที่อยู่ๆก็จะชอบหยุดหายใจไปใช่ไหมครับซึ่งในเรื่องนี้คุณนายลั่นทมก็จะมีอาการเป็นแบบนั้นก็เลยทำให้เล่นได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมไอการเป็นโรคอะไรแบบนี้ส่วนฉากที่เป็น signature นะครับผมของเรื่องนั่นคือการดึงชีพกับรสสุคนเนี่ยให้ไปนอนอยู่ในโรงอ่าถ้าเป็นเวอร์ชันละครเนี่ยเราก็จะเห็นฉากพวกนี้อยู่ในเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับผมก็พยายามดูนานมากเมื่อไหร่มันจะมีฉากพวกนี้แล้วมันจะมีไหมคือตอนแรกคาดว่ามันต้องมีแน่ๆซึ่งพอไปดูแล้วเออมันยังมีฉากพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะทำได้ดีด้วยถือว่านำ signature ของเรื่องนี้เนี่ยมาใช้ได้อย่างโอเคสุดท้ายแล้วพวกเขาเนี่ยที่ไม่ยอมหยุดก็ยังคงต้องรับกรรมในสิ่งที่พวกเขาทำโอเคความรู้สึกของผมก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็นทุกคนที่ไปดูกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะความคิดเห็นของเราก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้าไปถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ซึ่งปัจจุบันยังคงเข้าฉายอยู่สามารถไปดูคลิปรีวิวก่อนเพื่อเป็นการตัดสินใจไปดูก็ได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ